วันนี้นำพระคัมภีร์มาไหมครับ ถ้านำมาขอให้เราทำเหมือนเดิมเหมือนอย่างที่เราทำมาทุกครั้งนะครับ ให้เรายกชูขึ้น เป็นสัญลักษณ์ว่า เราเชื่อว่านี่คือสิทธิอำนาจสูงสุด นี่คือตัวแทนของพระเจ้าเอเมน ให้เรากล่าวดังนี้นี่คือพระวจนะของพระเจ้า นี่คือพระวจนะศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้ายกพระวจนะขึ้น เหนือความคิดเห็นส่วนตัว เหนือทุกปัญหา และข้าพเจ้าเชื่อว่า ชีวิตข้าพเจ้าจะได้รับการเปลี่ยนแปลง ให้เป็นไปตามพระวจนะ ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ตลอดมาเราได้ศึกษาพระธรรมสดุดีนะครับแต่ในวันนี้เราจะไม่ได้ศึกษาในสดุดีเนื่องจากว่าเราเพิ่งผ่านช่วงคริสต์มาสมานะครับเป็นเทศกาลแห่งการให้ และเรากำลังเข้าสู่ช่วงปีใหม่ดังนั้นผมอยากจะ พูดถึงเรื่องการ ดำเนินชีวิตใหม่ ช่วงปีใหม่มีใครตั้งใจไว้แล้วบ้างว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยกมือขึ้น ผมเชื่อว่าบางคนนะครับอยากจะลดน้ำหนัก เอเมน เดี๋ยวฉันจะลดให้ได้ แล้วเชื่อไหมครับว่าเราสูญเสียความตั้งใจนั้นภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> เพราะพอถึงปีใหม่เกิดอะไรขึ้นครับ เราไปงานเลี้ยงพอไปงานเลี้ยงเราต้องทำอะไรครับ เราก็ต้องกิน พี่น้องครับเมื่อเราตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมันมีวิธีและวิธีไม่ได้อยู่ในหนังสือเล่มไหน วิธีนั้นอยู่ในหนังสือเล่มนี้พระคัมภีร์ได้บอกกับเรานะครับว่า ท่านทั้งหลายจงดำเนินตามฝ่ายวิญญาณอย่าสนองความต้องการฝ่ายเนื้อหนังแต่ถ้าเราอ่านจากต้นฉบับแล้ว ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าท่านทั้งหลาย จงดำเนินฝ่ายวิญญาณแล้วท่านจะไม่ตอบสนองความต้องการของเนื้อหนัง อะไรที่ดึงเราให้ฉุดลงอะไรที่ฉุดเราให้ลง ตกต่ำลง เราก็พลาดจากสิ่งที่เราได้วางแผนเอาไว้เนื้อหนังของเรานั่นเองงั้นวิธีที่จะช่วยให้เราสามารถบรรลุได้เราต้องเลือกเดินอีกเส้นทางหนึ่ง พี่น้องครับพระคัมภีร์ได้สอนอยู่ตลอดแม้กระทั่งยอห์นผู้ให้บัพติศมาก็บอกว่าท่านทั้งหลายจงกลับใจใหม่ แผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว พระเยซูก็ได้ประกาศแบบเดียวกันพระองค์ตรัสว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว ท่านทั้งหลายจง กลับใจใหม่ การกลับใจที่แท้จริงไม่ใช่การร้องไห้ ไม่ใช่การเสียน้ำตา แต่เป็นการตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางชีวิต หลายคนมาที่คริสตจักรแห่งนี้ อาจจะมาทางอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เราไม่มีทางเลี้ยวเข้ามาที่นี่เราจะต้องไปกลับรถ เห็นไหมถ้าเราไม่กลับรถเราก็เลยไปบางครั้งเราเลยเป้าหมายของเราไปนะครับ เป็นเพราะเราไม่กลับ ชีวิตของเราวันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของการกลับใจอย่างแท้จริงแล้วจะทำให้เกิดผลได้อย่างไร นะฮะ บอกคนข้างๆนะครับการกลับใจใหม่ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่นานๆทำที ไม่ใช่สิ่งที่ทำปีละครั้ง แต่ทำวันละหลายครั้ง <laughs> การกลับใจไม่ใช่การร้องไห้ เอเมน เอาละครับหลายคนอาจจะร้องไห้เพราะตัวเองไปทำผิดมา หลังจากที่ปาดน้ำตาน้ำตาเสร็จแล้ว ทำอะไรต่อครับ ก็ทำผิดเหมือนเดิม ดังนั้นการร้องไห้ไม่ใช่คำตอบแต่การตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตนั่นคือคำตอบ บอกคนข้างๆนะครับวันนี้คุณตั้งใจจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตไหม อาตอบเขานะครับว่าตั้งใจสิจ๊ะ ถ้าเช่นนั้นคุณมาถูกที่แล้ว โรมบทที่หกข้อที่สี่นะครับโรมบทที่หกข้อที่สี่ วันนี้ผมจะพูดถึงขั้นตอนง่ายๆสี่ขั้นตอน ที่จะช่วยให้เราสามารถ เปลี่ยนแปลงตัวเองและดำเนินชีวิตใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองลดน้ำหนักได้อย่างถาวร เอเมน เมื่อสักครู่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าพระคัมภีร์บอกว่าจงดำเนินตามฝ่ายวิญญาณแล้วท่านจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนัง การที่จะพยายามต่อสู้กับความต้องการของเนื้อหนังแต่ไม่เดินในฝ่ายวิญญาณ ไม่เกิดประโยชน์ ไม่เกิดผล งั้นวิธีที่คุณจะสามารถเอาชนะเนื้อหนังได้คุณต้องเดินตามฝ่ายวิญญาณ การที่คุณจะตัดบางสิ่งได้คุณต้องเพิ่มบางสิ่งเข้ามา เห็นไหม งั้นคริสเตียนไม่ได้เป็นเรื่องของการไปหาที่สงบสงบอยู่ตามถ้ำตามเขา แล้วก็ทำตัวเองให้ว่าง แต่การเป็นคริสเตียนคือการเติมชีวิตของเราให้เต็มด้วยพระวจนะของพระเจ้า เอเมนไหมครับ เจอโรมหรือยัง โรมบทที่หกข้อที่สี่บอกว่าเหตุฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้วโดยการรับบัพติศมาเข้าส่วนในการตายนั้นเพื่อว่าเมื่อพระคริสต์ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายโดยเดชพระสิริของพระบิดาแล้วเราก็จะได้ดำเนินตามชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกัน มีคำถามนะครับเมื่อเราได้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์มีบัพติศมาหนึ่งได้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ผมไม่ได้หมายถึงบัพติศมาในน้ำนะครับ พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงการบัพติศมาเข้าในพระกายของพระคริสต์เราได้ถูกบัพติศมาหรือจุ่มให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระองค์บนไม้กางเขนจึงเปรียบเสมือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองด้วย ดังนั้นเมื่อพระองค์ถูกตรึงบนไม้กางเขนใครอยู่ที่นั่นด้วย เราอยู่ที่นั่นด้วยเพราะเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ เมื่อพระองค์ถูกฝังไว้ใครถูกฝังไว้ด้วย พวกเราทั้งหลายก็ถูกฝังไว้ด้วย และเมื่อพระองค์เป็นขึ้นจากความตายใครถูกชุบให้เป็นขึ้นมาด้วย เรา ดังนั้นชีวิตที่พระองค์ดำเนินหลังจากเป็นขึ้นจากความตาย ไม่มีบาป พระองค์ได้แบกบาปเราไว้บนไม้กางเขนพระองค์ใช้หนี้หมดแล้วเมื่อพระองค์เป็นขึ้นนั่นคือชีวิตที่ปราศจากบาปเอเมนงั้นเมื่อพวกชีวิตของพวกเราไปอยู่ที่ไม้กางเขนบาปของเราไปอยู่ที่พระองค์เมื่อเราถูกฝังไว้แล้วเราตายแล้ว เมื่อเราเป็นขึ้นมาจากความตายด้วยความเชื่อ ชีวิตนี้ไม่มีบาปเหลืออยู่แล้วคุณเชื่อแบบนี้ไหม และพระคัมภีร์บอกเอาไว้ว่าไงครับเราจะได้ดำเนินตามชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกันคำถามคือพระเยซูสิ้นพระชนม์แล้วหรือยัง ถูกฝังไปแล้วหรือยัง เป็นขึ้นจากความตายแล้วหรือยัง ถ้าเช่นนั้นถึงเวลาแล้วที่เราจะดำเนินตามชีวิตใหม่ หลายคนคิดนะครับว่าตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกนี้ฉันมันเป็นคนที่อ่อนแอฉันสู้กับบาปไม่ไหวฉันทำบาปฉันเป็นคนบาปเมื่อเราคิดแบบนี้ คุณก็จะทำบาปต่อไปเรื่อยๆ เอเมน ผมมีคำถามนะครับ ช่างไฟฟ้าทำอะไร ก็ซ่อมไฟฟ้า เอเมนคนกวาดถนนทำอะไรครับ กวาดถนน คน คน คนล้างรถทำอะไรครับ ล้างรถคนบาปทำอะไรครับ ทำบาปถ้าคุณยังบอกว่าคุณเป็นคนบาปอยู่คุณก็ต้องทำ บาป เปลี่ยนคำพูดใหม่ คนบาปคนเดิมได้ตายแล้วถูกฝังไว้แล้วและคนที่เป็นขึ้นมาใหม่ คือคนคนนี้ ได้ถูกสร้างขึ้นใหม่แล้วด้วยความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ที่แท้จริงนี่คือคนชอบธรรมของพระเจ้าสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดบอกไว้แบบนั้นให้ยกชูพระวจนะสูงกว่าความคิดเห็นและความรู้สึกของคุณเอง บอกกับตัวเองทุกวันฉันเป็นคนชอบธรรมแล้วไม่ใช่เพราะการประพฤติของฉันเองแต่เพราะการกระทำขององค์พระเยซูคริสต์ คุณเชื่อในการกระทำขององค์พระเยซูคริสต์ไหม คุณเชื่อในพระโลหิตของพระองค์ที่ชำระคุณไหม ดังนั้นวันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ครับในข้อนี้บอกว่าแล้วเราก็จะดำเนินตามชีวิตใหม่ด้วยบอกคนข้างๆเรามาดำเนินชีวิตใหม่ด้วยกันนะ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้พระคัมภีร์จะไม่บอกให้เราทำ ผมขอพูดอีกครั้งนะครับ ถ้าเป็นไปไม่ได้พระคัมภีร์จะไม่บอกให้เราทำและถ้าพระคัมภีร์บอกให้เราทำบางสิ่งที่เราทำไม่ได้ในเวลานี้พระคัมภีร์พระเจ้าจะประทานพระคุณให้เราทำได้ เพราะเปาโลบอกว่าเมื่อข้าพเจ้าอ่อนกำลังข้าพเจ้าก็กลับเข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้นเพราะพระคุณของพระเจ้าที่มีในชีวิตเพียงพอแล้ว เอเมน ดังนั้นอย่าบอกว่าคุณดำเนินชีวิตอย่างคนชอบธรรมไม่ได้ อย่าบอกว่าคุณอดโกหกวันนี้ไม่ได้ อย่าบอกว่าฉันอดทำชั่วไม่ได้คุณต้องพูดใหม่ฉันอดทำดีไม่ได้ฉันอดดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมไม่ได้ เมื่อคุณตระหนักอยู่เสมอว่าคุณเป็นคนชอบธรรมแล้วโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ คุณจะดำเนินชีวิตอย่างคน ชอบธรรมคนล้างรถทำอะไรครับ คนกวาดถนนทำอะไรครับ คนชอบธรรมทำอะไรครับ ทำสิ่งที่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าเอเมน เอเมนไหมครับ มัทธิวบทที่เก้าข้อที่สิบหกและสิบเจ็ด มัทธิวบทที่เก้าข้อที่สิบหกและสิบเจ็ด ช่วงปีใหม่นะครับหลายคนตัดสินใจฉันจะลดน้ำหนัก ฉันจะดูแลหน้าตาฉันฉันจะดูแลผมให้ดีขึ้นฉันจะดูสวยขึ้น ฉันจะน้ำหนักมากขึ้น แต่ แต่ความพยายามนั้น ไม่เกิดผลเพราะอะไรในขณะที่เราเริ่มต้นจะทำสิ่งใหม่แต่เราก็ทำสิ่งเก่าควบคู่ไปด้วย เอเมน เราบอกเราจะลดน้ำหนักแต่มือเราก็อยู่ในถุง ขนม เราบอกว่าเราจะตื่นให้เร็วขึ้นแต่กลางคืนเราก็ยังเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ เราบอกว่าเราจะตั้งใจอ่านพระคัมภีร์แต่เราก็ยังคงไปเช่าหนังมาดูอยู่ งั้นในขณะที่เราทำสิ่งที่เราเคยทำมาโดยตลอด เราไม่สามารถไปถึงเป้าหมายของเราได้ ดังนั้นเราจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะต้องกลับใจ อะไรที่เราเคยทำมาในชีวิตเก่าเราต้องล้มเลิก ถ้าเราไม่ตอบสนองการ การงานของเนื้อหนังความต้องการของเนื้อหนังเราจะสามารถดำเนินตามฝ่ายวิญญาณได้นะครับเจอแล้วหรือยัง มัทธิวบทที่เก้าข้อที่สิบหกและสิบเจ็ดนะครับก่อนหน้านี้ เรื่องราวเป็นมาแบบนี้ พวกฟาริสีเนี่ย คนที่ติดตามก็จะอดอาหาร เห็นไหม ส่วนสาวกของยอห์นผู้ให้บัพติศมาก็อดอาหาร งั้นคนที่เป็นสาวกของยอห์นก็เลยมาถามพระองค์บอกว่าทำไมสาวกของพระเยซูไม่อดอาหาร พระเยซูบอกว่า เมื่อเจ้าบ่าว อยู่ที่นี่ เพื่อนเจ้าบ่าว จะโศกเศร้าไปทำไม ตรงนี้บอกให้เราเห็นอะไรครับว่าการอดอาหารเป็นการแสดงออกถึงความ โศกเศร้าในความผิดที่ตัวเองทำลงไป พี่น้องถ้าคุณทำผิดขึ้นมาเนี่ย คุณจะมีหน้ามากินข้าวไหม ผมมีคำถามอย่างลูกผมเองเนี่ย ถ้าเกิดเขาทำผิดคุณคิดว่าเนี่ย เที่ยงเป๊ะผมจะให้เขากินข้าวไหม ฮะคือเขายังไม่ยอมรับผิดนะเขาดื้อ คุณคิดว่ายังไงผมจะคุยกับเขาก่อน แล้วก็คุยกับเขาและให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาได้ทำลงไปมันผิด นั่นคือเวลาที่เขา ไม่กินอาหาร และเมื่อเขาได้กลับใจแล้วเขาได้รู้แล้วว่าเขาทำผิดเป็นไงครับผมเอาทุกอย่างมาให้เขาเลยเอเมน คุณเคยมีลูกดื้อไหมครับ มีไหม แล้วมันยังไม่ยอมรับผิดคิดว่าจะลอยหน้าลอยตามาที่โต๊ะกินข้าวได้เลยไหม ดังนั้นคนในพันธสัญญาเดิมที่ดื้อด้าน ไปกราบไหว้สิ่งที่พระเจ้าห้ามเอาไว้ ดำเนินชีวิตผิดและยังจะลอยหน้าลอยตา มันจะต้องแสดงความโศกเศร้าพระคัมภีร์บอกเราจะต้องแสดงความเศร้าโศกเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยของพระเจ้างั้นพวกเขาจะอดอาหารเพื่อแสดงออกว่าเขาเสียใจในการกระทำ แต่เมื่อพระเยซูเสด็จมา เจ้าบ่าวได้มาแล้วเพื่อนเจ้าบ่าว ก็ควรจะมีความสุขดังนั้นสาวกของพระเยซูไม่ได้อดอาหารครับคนอื่นอดกันทั้งประเทศแต่สาวกของพระองค์กินทุกมื้อ แต่พระองค์บอกว่าแต่จะมีวันหนึ่งที่เจ้าบ่าวจะต้องถูกแยกออกไป แล้วพวกเขาจะอด พระเยซูได้เสด็จกลับสวรรค์ และพวกเขาได้อดอาหารและอธิษฐานแต่ขอบคุณพระเจ้าพอถึงกิจการบทที่สองพระวิญญาณของพระเจ้าได้เสด็จลงมาพระวิญญาณได้ถูกเรียกว่าเป็นพระวิญญาณของพระคริสต์ เอเมน เป็นพระวิญญาณของพระเยซูแท้ที่จริงพระเยซูได้เสด็จกลับมาแล้วเข้ามาอยู่ในหัวใจของพวกเราวันนี้เราอยู่กับเจ้าบ่าวเอเมน เราต้องอดอีกไหม